เดี๋ยวลูก ตามมาทำไมก่อนแล้วประเด็นคือกูจะเอามึงออกยังไง เดี๋ยว ออกยังไง เดี๋ยว รู้ว่าร้อนแต่เดี๋ยวแป๊บนึง จะออกยังไงเนี่ย ออกมาได้ไหม โอ้ ออกยังไงอะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คือกูต้องเอาอะไรออกเนี่ย แป๊บนึงลูก แป๊บนึง เข้าไปยังไงก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วมึงออกเองได้ไหม โอ้ จะช่วยมึงยังไงวะ มึงเข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ย แป๊บลูกแป๊บลูก ไขอะไรออกวะ ออกได้ไหม อ่ะได้ไหม เออสักทีมานี่ไปไหนแล้วเว้ยเฮ้ยมานี่ขึ้นมา เลย เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆนะ นิ่งๆนะอย่าขยับนะมึงอ่ะอยู่เฉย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 ไม่ต้องไปไหนแล้ว อันนี้ โอ้โหมาทางนี้ เออ นั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเลย นิ่งๆก่อนเลยเองอ่ะ เฉยๆก่อนเลย โอ้ไม่ตายก็บุญแล้วลูกเอ้ย อย่าฟอกูช่วยมึง ใจเย็นๆนะ โอเคเดี๋ยวพากลับ โอ้มายังไงเนี่ย บ้าบอที่สุด